สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะ ทายดวงในเดือนพฤษภาคม ชาวราศีกุมภ์ก็เป็นชาวธาตุลมนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็น รูปคนโถเทน้ำนะคะหรือไม่ก็เป็นรูปกระแสลมกระแสน้ำนะคะ ทั่วๆไปก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะคะและมักจะแบบโชคดีที่จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเฉลียวฉลาดนะคะ โอเคเราก็มาดูไพ่ตัวตนนะคะไพ่ตัวตนของท่านนะคะได้ไพ่เดทนะคะกับไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Death นี่ก็เป็นอัศวินโครงกระดูกนะคะแล้วก็ Wheel of Fortune นี่ก็เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ที่ว่าเราเคยผ่านมาแล้วนะคะ และรวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็บางคนก็จะมีโชคลาภนะคะได้โชคลาภหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับ พวกมรดกนะคะพวกมรดกรถแล้วก็การเสี่ยงโชคนะคะ การเสี่ยงโชคอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ มันเป็นรูปกงล้อนะก็หมุนไปเรื่อยๆนะคะก็หมายถึงการลักษณะขึ้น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 ลงลงเราก็จะมีโชคลาภจากอันนั้นนะคะ เป็นไพ่ที่กลับหัวด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานบางคนก็อาจจะได้ไปเจอกับคนรักเก่านะคะ การได้ไปเจอญาติพี่น้องหรือว่าเจอสิ่งเก่าๆที่ หลายๆอย่างนะคะทั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บุคคลด้วยนะคะ Wheel of Fortune นี่นะคะส่วนใหญ่ก็คนเราจับได้อยู่ที่ตัวตนก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะหรือว่าการ แลกเปลี่ยนสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะอีกใบหนึ่งเป็นไพ่เดทอัศวินโครงกระดูกก็หมายถึงคนที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะคะสามารถที่จะสู้กับอุปสรรค ไอ้ไพ่เดทนี่หมายถึงว่าเราผ่านจากเหตุการณ์บางคนก็จบการศึกษาบางคนก็ย้ายที่ทำงานย้ายที่เรียนย้ายบ้านนะคะ ในด้านความรักก็หมายถึงคนที่เคยผ่านความรักมาแล้วนะคะหรือไม่คนที่ แยกกันอยู่กับแฟนหรือว่าบางทีก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับการหย่าร้างด้วยนะคะ การที่ไพ่นี้เป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะบางทีก็หมายถึง ด้านดีก็หมายถึงว่าเราก็ประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งนะคะอาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าการที่ ย้ายอาชีพนะคะออกจากโหมดหนึ่งไปอีกโหมดหนึ่งนะคะแล้วก็การบางทีก็การละทิ้งปัญหานะคะ การใช้แบบ ปัญหาบางอย่างก็คือปล่อยปล่อยไปแล้วก็เข้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็คือไพ่ตัวตนของเรานะคะบางคนก็อาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับพวกเงินทองหรือว่าการสูญเสียอะไรพวกนี้นะคะแลกเปลี่ยนกันนะคะ แลกเปลี่ยนก็สูญเสียก็คืออาจจะขายบ้านได้หรือว่าย้ายที่ทำงานนะคะเราก็ได้สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะ พวกมรดกพวกสินสมรสนะคะ ไพ่สรุปที่ได้เป็นไพ่Page of Swords นะคะก็เป็นเด็กถือดาบนะคะไพ่ดาบส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงอุปสรรคที่มาให้เราแก้ไขนะคะเด็กก็อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับพวกบุตรบริวารของเรา นะคะหรือว่าคนที่ว่าเราต้องคอยช่วยเหลือนะคะ ข้างๆเป็นไพ่10ถ้วยนะคะไพ่10ถ้วยก็คือความยินดีนะคะถ้วยก็คือความรักครอบครัวนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความยินดีที่จะเข้ามาหาเรานะคะ โอเคก็ถือว่า เป็นไพ่สรุปตามนี้นะคะบางคนก็มีไพ่ เงินเข้ามาเยอะมากเลยนะคะทั้งไพ่8เหรียญนะคะ8เหรียญก็คือว่าจะมีรายได้ หลายทางนะคะแล้วก็9เหรียญก็คือจะมีเงินก้อนเข้ามาหาเรานะคะ จะมาจากไหนจะมาจากโชคลาภการเสี่ยงโชคหรือว่าเงินที่มาจาก ความสามารถของเราเองนะคะการทำธุรกิจหรือไม่ก็จากรายได้ที่เราทำงานอยู่นะคะแต่ก็จะมีเงินก้อนเข้ามานะคะหรือไม่ก็อาจจะมีคนมาคอยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีรายจ่ายนะคะมีรายจ่ายที่ว่าเรามองไม่เห็นหรือว่า พวกภาษีสังคมอะไรพวกนี้นะคะ มีไพ่9คทานะคะ9คทาก็คือการพยายามที่ สามารถรัก มี คทานี่เป็นหน้าที่การงานนะคะก็เป็นลักษณะของความยังไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ มีไพ่ถ้วยหลายใบรวมทั้งไพ่5ถ้วยนะคะไพ่8ถ้วยนี่ก็กลับหัวก็หมายถึงบางคนก็จะไป ทำบุญปลีกวิเวกถือศีลภาวนานะคะ8ถ้วยแล้วก็ไพ่5ถ้วยนี่หมายถึงว่าความรู้สึกเสียดายหรือว่าไม่สมหวังในบางอย่างนะคะ มี5ถ้วยล้มไป3เหลือ2นะคะเราอาจจะเสียดาย3ถ้วยหรือว่า ทั้งเรื่องความรักด้วยนะคะแล้วก็เรื่อง งานของเรานะคะแล้วก็เสียดาย3ถ้วยแต่2ถ้วยก็ยังอยู่นะคะยังมีสิ่งที่เราสามารถที่จะมีความสุขอยู่ได้หรือว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับความกังวลนะคะบางคนก็มีเรื่องเกี่ยวกับความกังวลเกี่ยวกับการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะมีไพ่เดอะมูนนะคะเดอะมูนนี่ก็เป็นลักษณะของพระจันทร์นะคะก็พระอาทิตย์ยังไม่มานะคะแต่ว่าเราต้องใช้เวลารอคอยนะคะเราแต่ว่ามันเครียดไงมันตึงเครียดหรือบางคนก็เป็นโรคเกี่ยวกับพวกไมเกรนอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่ Hanged Man นะคะแต่ Hanged Man กลับหัวนะคะ Hanged Man นี่ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกกดดันนะคะบางทีเราเครียดก็อาจจะมาความรู้สึกกดดันจากสิ่งรอบข้างนะคะหรือไม่ก็ถูกกดดันจากคนที่มี power มากกว่าเรานะคะจากหัวหน้างานหรือว่างานนะคะ งานที่เกี่ยวกับพวกต่างประเทศพวกโซเชียลมีเดียนะคะบางคนก็ ไปเครียดเอาจากงานที่ว่า เครียดจากปัญหาที่ว่าเราดึงเข้ามาเองนะคะปัญหา ที่ว่าเราไปรับเข้ามาเอง แค่เราปล่อยทิ้งนะเราก็จะมีความสุขมันมีไพ่ Emperor แล้วจักรพรรดิกลับหัวนะคะก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วก็การติดต่อกับชาวต่างชาติสำหรับบางคนก็อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับหัวหน้าเราก็ได้นะคะหรือคนที่คอยสนับสนุนเราอยู่นะคะ ไพ่ Justice นะคะไพ่ Justice ก็เกี่ยวกับการรอคอยพวกลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะพวกไอ้ตำรวจ ไอ้พวกราชการนะคะที่ว่าเราจะต้องเกี่ยวข้องรวมถึงพวกเอกสารสัญญาบัญชีต่างๆนะคะ รวมถึงพวกคดีความด้วยนะคะบางทีก็เป็นเกี่ยวกับค่าปรับนิดๆหน่อยๆนะคะแต่บางครั้งก็หมายถึงคดีความใหญ่ๆ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะหรือบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับการ ขายบ้านขายที่ดินนะคะ เราจะต้องไปติดต่อกับสถานที่ราชการเป็นต้นนะคะ เรามีไพ่ Temperance นะคะ Temperance ก็เป็นนางฟ้ามีปีกถือถ้วยนะคะเป็นลักษณะของการพยายามทำสมดุลนะส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงถ้าด้านความรักก็หมายถึงความแบบว่าการเลือกรักนะคะการ มีความรักมือที่สามอะไรพวกนี้ การมีความรักที่อาจจะแอบซ่อนๆนะคะแต่ว่าไพ่นี้โดยทั่วไปก็หมายถึงคนที่ยืนอยู่ตรงกลางนะคะก็พยายามทำให้ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยสมดุลให้เท่ากันนะคะ หรือไม่บางคนก็มีอาชีพหรือว่าจะต้องตัดสินใจทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มีอาชีพหลายอย่างมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงเกี่ยวกับว่าทางด้านสุขภาพนะคะหรือไม่ก็ชีวิตของเราที่เราพยายามที่จะปรับสมดุลให้มันดีที่สุดนะคะ ชีวิตและสุขภาพทั้งความรักด้วยนะคะ Temperance เนี่ยสามารถที่จะแบบ ครอบคลุมได้ในหลายๆอย่างนะคะแต่ส่วนใหญ่มันก็จะหมายถึงการทำให้แบบว่ามันเท่ากันทำให้ชีวิตแบบว่าไม่ขาดด้านใดด้านหนึ่ง ให้มัน โชคลาภนะคะโชคลาภก็ได้ไพ่ The Empress นะคะก็เป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะมีโอกาสที่จะได้เงินทองหรือว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังนี่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสหน้าที่การงานหรือว่าเงินนะคะ ที่มีเงินด้วยเพราะว่ามันมีไพ่9เหรียญเข้ามานะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองที่เราจะได้เป็นเงินก้อนนะคะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ว่ากันไปตามพื้นดวงนะคะไพ่ Empress นี่ความอุดมสมบูรณ์นะคะนอกจากนั้นก็ยังหมายถึงความรัก สำหรับบางคนก็อาจจะได้แฟนที่อายุมากกว่าหรือว่าแฟนที่ร่ำรวยนะคะ การที่ Empress กลับหัวนะคะมันก็จะให้ drop ลงไปนะคะ หมายถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอาจจะเป็น ญาติผู้ใหญ่ของเราหรือไม่ก็แฟนเรานะคะ หรือว่าการปล่อยปละละเลยตัวเองนะคะไม่ค่อยสนใจดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่มันอยู่ ในตำแหน่งของลาภผลซึ่งว่ามันจะมีเงินทองหรือลาภเข้ามาเนี่ยนะคะมันกลับหัวนะคะและข้างๆก็มีไพ่The World ซึ่งหมายถึงเทวดาคุ้มครองนะคะ เทวดาคุ้มครองก็คือว่าอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับเราเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองนะคะ แต่ตำแหน่ง Empress นี่มันอยู่ใกล้ๆกันมันหมายถึงกับหัวก็อาจจะหมายถึงพลังที่โชคลาภของเราอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่า มีมันเหมือนกับว่าอ่อนกำลังลงนะคะก็เราก็สามารถที่จะละทิ้งพลังบวกนะละทิ้งพลังลบนะคะมันเป็นไพ่กับหัวนะ เราก็ต้องละทิ้งพลังลบออกไปแล้วก็เสริมสร้างพลังบวกขึ้นมาเพื่อดึงโชคลาภนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆไพ่ The World ด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะคนบางคนที่ว่ามีความรู้สึกว่าเรากำลังจะได้เงินหรือว่าเรากำลังจะได้ในสิ่งที่ดีๆแต่ว่ามันก็ยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะไปไหว้พระได้นะคะเหมือนกับว่ากำลังเราบางทีมันก็กำลังก็อ่อนไปนิดนึงนะคะมัน กลับหัวนะคะแต่ถ้าเราปล่อยไปก็ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะรอคอยได้นะคะถึงเวลาเราก็จะได้มาแต่ถ้าเราอยากจะหาตัวช่วยนะคะเราก็สามารถที่จะไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่หรือไม่ก็ไหว้พระโพธิสัตว์หรือว่าเทพเจ้าที่ว่าเรานับถืออยู่ได้นะคะบางทีก็เหมือนกับว่ามีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่นะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะไปไหว้ท่านหน่อยนะคะ อันนี้มีคนคอยช่วยเหลือนะคะทั้งเป็นคนที่ว่า เป็นคนที่เรามองเห็นนี่แหละแล้วก็รวมถึงสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะคะมีไพ่ Magician นะคะ Magician นี่ก็รอบรู้ทุกอย่างเลยการงานความรัก ความสำเร็จนะคะ Magician นี่รู้ทุกอย่างเลยแต่ว่าเราก็จะต้องเหมือนกับว่าเราต้องไปหาเขาอะ ต้องไปปรึกษานะคะบางทีก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาของเราซึ่งเขาก็จะช่วยเหลือเราได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็ที่เล่าให้ฟังนั่นแหละไปไหว้พระอะไรนะที่เราเคารพนับถือหรือบางคนก็ชอบสวดมนต์นะคะเราก็เลือกคาถาที่ว่า เกี่ยวกับที่เรากำลังมีอยู่นะคะจะเป็นเกี่ยวคาถาเกี่ยวกับความรักความสำเร็จหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่นะคะก็สามารถที่จะไหว้ได้นะคะหรือบางคนที่ นอกจากไหว้ให้กับตัวเองนะคะเราก็สามารถไหว้ให้กับบุตรบริวารของเราได้เช่นกันนะคะ เราก็เอาทั้งหมดนั่นแหละนอกจากตัวเราพึ่งตัวเองแล้วก็ยังมีสิ่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้เช่นกันนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ มันมีไพ่สองดาบมันก็เหมือนกับว่าเราไม่รู้จะเลือกทางไหนหรือว่าจะทำอะไรให้มันดีเนี่ยการที่เราไปไหว้พระหรือว่าพึ่งพากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็จะบางคนก็สามารถที่จะมองเห็นเส้นทางสว่างหรือไม่ก็เห็นทางที่ว่าดีที่สุดสำหรับเราได้นะคะ อัศวินโครงกระดูกนี่บางคนก็เป็นเทพเจ้าแห่งความตายนะคะบางคนเขาก็อาจจะหมายถึงท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็น่าจะตามนี้นะคะมีเงินเข้ามานะเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามพื้นดวงนะคะแต่ก็มีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็คนบางคนก็มีปาก เนี้ยเจรจาการเจรจาสื่อสารจะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะ ทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่รอคอยมันมีไพ่ Justice นี่ก็ นี้แหละก็คือไปไหว้พระนะคะแล้วก็พวกเอกสารสัญญาบัญชีนะคะ ก็ต้องระวังมากขึ้นนะคะด้านสุขภาพก็มีการที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือการลื่นล้มนะคะ มีค่าใช้จ่ายบางคนก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับนั่นด้วยนะเกี่ยวกับพวก บ้านนะคะที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็การจัดแต่งฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็ ไพ่ Tower กับหัวมันอยู่ที่ตรงตำแหน่งปัตตนิก็พวกเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรพวกนี้อาจจะมีอุปสรรคให้แก้ไขบางคนก็ออกจากงานนะคะได้งานใหม่นะคะลงทุนค้าขายหรือไม่ก็เกี่ยวกับพวกฮวงจุ้ยนะคะ คนที่เพื่อนบ้านอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ผูกมิตรเข้าไว้ก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็การสุขภาพก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกันนะคะ โอเคก็สรุปตามนี้นะคะก็โดยประมาณ 80% ก็ถือว่ามีเงินเข้ามาให้เรามีความสุขนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะ มีข้อแนะนำอะไรก็มาคอมเมนต์หรือว่ามีเรื่องที่จะเล่าสนุกๆก็มาคอมเมนต์บอกได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะ สวัสดีค่ะ